สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ตอนเที่ยงนี้ วันนี้เราจะพาไปดูที่ดิน 160 ตารางวาในหมู่บ้านอิงทะเลนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เราจะพาเข้าด้านหลังนะคะ คือในหมู่บ้านอิงทะเลค่ะ มันจะอยู่ในตำบลพลาอำเภอบ้านฉางนะคะ แล้วก็มันอยู่ในที่สูงน้ำไม่เคยท่วมนะคะ แล้วพิกัดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในหมู่บ้านนะคะ อยู่หน้าถนนหลักคือถนนเชื่อมระหว่างถนนพลากับถนนข้างสนามบินค่ะ ซึ่งเป็นถนน ของเทศบาลเป็นถนนมาตรฐานนะคะ4 เลนค่ะรถสวนทางกันได้สบายเลยนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างตลอดเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าด้านหลังค่ะว่าด้านหลังของหมู่บ้านอิงทะเลค่ะ มันเข้าด้านไหนและถนนหนทางมันเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้จอดอยู่หน้าถนน ซึ่งตรงนี้ค่ะ ซ้ายมือข้างหน้าเนี่ยค่ะ เป็น เขาเรียกอนามัยเนาะอนามัยพลาค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่หลักของตำบลพลาอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะซ้ายมือนะคะ ที่มีต้นสีเหลืองๆนี้อยู่ข้างหน้านะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพลาค่ะ หรือเรียกง่าย ๆ ก็คืออนามัยเนาะอนามัยพลานั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะขับตรงไปนะคะ เส้นถนนเส้นนี้นะ ถ้าขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะไปเชื่อมกับถนนข้างสนามบินค่ะ ถนนข้างสนามบินก็คือว่าเลี้ยวซ้ายจะออกหาดพลานะคะ แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปที่ถนนสุขุมวิทค่ะ พอเรามาเจอตรงนี้นะคะ จะมีป้ายหมู่บ้านงามเจริญอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็เลี้ยวเข้าได้เลยนะคะ เลี้ยวขวาเข้าไป แล้วก็ ถนนเส้นนี้นะคะ อีกนิดนึงคือถนนเส้นนี้เนี่ยก็จะไปเชื่อมกับถนนหน้าวัดคลองทรายค่ะ เป็นถนนคอนกรีตตลอดทั้งสายเลยนะคะ เส้นทางเส้นนี้ก็คือเป็นคอนกรีต ถนนกว้างอยู่ที่ประมาณบางช่วงจะอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ แคบสุดคือ 6 เมตรเนาะแต่ว่ารถก็สวนทางกันได้นะคะ เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ซ้ายมือเรานะตอนนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านงามเจริญค่ะ จะมีไฟตามทางไปเรื่อยๆนะคะเพราะอยู่ในเขตเทศบาลพลานะคะ แล้วก็มีรถขยะเข้ามาเก็บถึงนะคะ แต่ว่าที่ดินของเราหรือในหมู่บ้านอิงทะเลยังไปอีกนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะถนนรอบข้างจะเป็นแบบนี้ด้านขวามือยังไม่มีบ้านนะคะ แต่ว่าซ้ายมือค่ะ เนื่องจากเป็นเขตพื้นที่หมู่บ้านงามเจริญเนาะก็ยังมีบ้านพักอาศัยเนี่ยค่ะ ด้านหน้าจริงๆแล้วตรงรั้วด้านหน้าเนี่ยค่ะ คือหมู่บ้านอิงทะเลแล้วนะคะ จริงๆถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ก็สามารถไป หน้าหมู่บ้านได้นะคะแต่ว่าที่ดินของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปอีกเส้นหนึ่งนะคะจะสะดวกกว่าเนาะซ้ายมือเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ของหมู่บ้านอิงทะเลแต่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่แบบมีลูกค้าซื้อแล้วก็สร้างบ้านเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เนาะอันนี้ก็ถนนในหมู่บ้านอยู่นะคะ ขอโทษทีค่ะถนนเทศบาล ซ้ายมือเนี่ยเป็นเขตหมู่บ้านอิงทะเลไปแล้วแต่ขวามือเนี่ยยังเป็นที่ ของส่วนบุคคลอยู่ค่ะ มีบ้านตลอดเส้นทางแต่อาจจะห่างนิดนึงทีนี้เรามาเจอตรงนี้นะคะเราเลี้ยวซ้ายเนาะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนเส้นนี้นะคะ มีโครงการของเทศบาลที่จะทำถนนคอนกรีตให้แล้วนะคะมันจะเป็นถนนเชื่อมระหว่างถนนเมื่อกี้ค่ะกับหน้าหมู่บ้าน แปลงนี้นะคะเป็นแปลง359ตารางวาที่เราโพสต์ไปเมื่อวานค่ะคือแปลงนี้แต่ว่าวันนี้เราจะพาเข้าไปดูด้านในของแปลง160ค่ะ มาถึงตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะอันนี้คือเข้าในเขตหมู่บ้านแล้วนะคะคราวนี้ถ้าใครมาจากหน้าหมู่บ้านนะคะเราจะมาถนนเส้นนี้เลยแล้วก็จะมาเลี้ยวตรงนี้นะคะถนนเส้นนี้จะมีโครงการทำคอนกรีตเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าถนนเส้นนี้ยังเป็นภายในหมู่บ้านยังคงเป็นแบบนี้อยู่ค่ะแต่ว่า สัญจรไปมาได้สบายค่ะมีโครงการทำท่อระบายก่อนแล้วนี่คือทำท่อระบายแล้วนะคะ คราวนี้เรามาถึงตรงนี้นะคะเราก็จะเลี้ยวขวา นะคะ เลี้ยวขวาเข้ามาเนาะ ถนนเข้าในแปลงนี่คือถนนเข้าในแปลงนะคะสามารถเข้าได้สองด้านเนาะเดี๋ยวเราพาดูด้านในเสร็จเราจะพาออกทางหน้าหมู่บ้านนะคะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่ก่อน นี่แหละค่ะพอเข้ามาถึงตรงนี้เนาะนี่เลยข้างหน้าขวามือนี้เลยค่ะเป็นแปลง160ตารางวาอยู่ตรงข้ามกับรั้วแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้คือแปลงของเราเนาะนี่คือ160ค่ะเดี๋ยวจะพาดูด้านในนะคะสักครู่นะคะด้านในตอนนี้จะมีเป็น ปลูกต้นกล้วยนะคะแต่ว่าแป๊บนึงค่ะขออนุญาตจอดรถแป๊บนึง โอเค แป๊บนึงนะคะขอลบ โอเค พื้นที่ด้านขวาตรงนี้นะคะเป็นที่สาธารณะเนาะสมัยก่อนอะคือไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะคะต้องเคลียร์นิดนึงค่ะคือสมัยก่อนโครงการของหมู่บ้านนะคะจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่เขาออกแบบไว้สำหรับทำเป็นสวนสาธารณะไม่ว่าจะเป็นเครื่องออกกำลังกายหรือเครื่องเล่นของเด็กอะค่ะแต่ว่าเนื่องจากโครงการเขาไปต่อไม่ได้เนาะเขาก็เลยทิ้งไว้แบบนี้เลยยังไม่มีใครสร้างอะค่ะแต่เห็นแว่วๆว่าจะมาถมนะคะแล้วก็จะออกเป็นโฉนดเพื่อขายสร้างบ้านค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการขั้นตอนการทำอยู่ยังไม่เรียบร้อยนะคะแต่แจ้งไว้ว่าไม่ใช่ที่ทิ้งขยะค่ะก็เดี๋ยวน่าจะมี ใครมา ส่วนราชการหรือว่าเจ้าของโครงการนะคะจะมาถมที่เพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะคะสักครู่นะคะ นี่ อันนี้คือถนนที่จะไปด้านหน้าหมู่บ้านเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในก่อนแล้วเราถึงจะพาออกด้านนอกอีกทีค่ะ ทีนี้เนี่ยค่ะคือในหมู่บ้าน ในแปลงนะคะ ในแปลงก็จะมีเป็น หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณเกือบ30 เมตรนะคะก็คือ เสาไฟฟ้านี้นะคะซึ่งด้านนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านแล้วนะคะเป็นเพื่อนบ้านหลังใหญ่เลยค่ะ เป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วก็ด้านหน้าอีกด้านหนึ่งก็คือฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ จะเป็นแบบนี้เลยมีรั้วให้แล้วนะคะแต่ว่าโอเคอาจจะต้องมาเสริมเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่ารั้วทำมาระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่พื้นข้างในของบ้านนะคะระดับของดินจะสูงกว่าถนนด้านนอกอยู่พอสมควรนี่สังเกตถนนด้านนอกนะคะถนนด้านนอกตอนนี้กว้างอยู่ที่ประมาณบางช่วงอยู่ที่8 เมตรบางช่วงอยู่ที่6 เมตรนะคะนี่เลยค่ะเพราะว่ามันเป็น slope ขึ้นนั่นคือ ระดับดินด้านในเนี่ยค่ะในพื้นที่ของเราอะค่ะจะสูงมากกว่าถนนด้านนอกนะคะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลคือถ้าใครซื้อไปก็ไม่ต้องถมเพิ่มแล้วนะคะก็สามารถที่จะ สร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นด้านใน นะคะก็ จริงๆแล้วจะมีพื้นที่ติดกับบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเข้าด้านใน เรามาด้านหลังค่ะเราก็เลย ไม่ได้อยู่ข้างในโอเค นี่แหละค่ะด้านในก็จะปลูกต้นกล้วยแบบนี้ด้านขวานะคะจะมีเป็นรั้วให้แล้วนะคะส่วนด้านซ้ายก็มีเป็นรั้วเช่นเดียวกันค่ะก็จะมีต้นไม้ใหญ่กำลังจะขึ้นแล้วก็ต้นกล้วยนะคะนี่คือพื้นที่ภายในเนาะ แล้วก็ตรงนี้จริงๆแล้ว ต้นไม้พวกนี้ค่ะก็ให้ร่มเงาได้ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะทำบ้านอาจจะต้องเอาบางต้นออกไปเนาะ ค่ะด้านหน้าจะกว้างอยู่ที่ประมาณเกือบ30นะคะส่วนด้านหลังจะกว้างกว่าด้านหน้าคือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมป้านค่ะด้านหน้าจะ30ด้านหลังก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ35หรือ38ประมาณนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างเนี่ยอยู่ระยะจะเท่ากันนะคะ แต่เนื้อที่รวมอยู่ที่160ตารางวาค่ะ นี่เลยค่ะพื้นที่ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านมีบ้านหลังนึงเนาะด้านซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นถนนที่ออกไปหน้าหมู่บ้านได้เลย คือที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะสะดวกทั้งสองทาง แต่ว่าถนนแค่ถนนยังเป็นดินอยู่แบบนี้ค่ะเป็นถนนในโครงการ แต่นิดเดียวก็เป็นคอนกรีตเนาะหรือถ้าใครมาจากหมู่บ้านค่ะเห็นไหมคะทางนิดเดียวก็จะเป็นคอนกรีตมาแล้วแต่ว่าโอเคอาจจะรองบประมาณเพิ่มเติมนะคะก็ถึงจะ มีคอนกรีตมาเสริมนะคะ เป็นพื้นที่รายล้อมแบบนี้นะคะก็ค่อนข้างสวยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวดูนิดนึงก่อนว่าเราเข้าด้านในได้ไหม แบบนี้นะคะ อ๋อประตูไม่ได้เปิดนี่แหละค่ะเดี๋ยวให้ดูแบบนี้เลยเนาะ นี่คือพื้นที่ภายในก็จะเป็นต้นกล้วยแบบนี้นะคะ ถ้าใครซื้อก็อาจจะต้องเคลียร์ลิงนิดนึงนะถ้าเกิดยังไม่ได้สร้างบ้านนะคะก็สามารถ ทำท่อประปาเข้ามาลดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะนี่เลยค่ะ ส่วนด้านหน้าแปลงก็จะเป็นแบบนี้ นะคะบางส่วนก็จะมีต้นไม้มีเป็นพืชกินได้เนาะด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะอ๋อนี่คือด้านในนี่รั้วด้านข้างจะเป็นแบบนี้ ต้นมะม่วงก็ยังไม่โตมาก นี่แหละค่ะก็ให้ดูพื้นที่รอบๆประมาณนี้นะคะก็คือ160ตารางวาค่ะเนื้อที่ด้านหน้าแปลงก็คือจากเสาไฟ ด้านนี้แล้วก็ยาวมาจนถึง เสาไฟด้านนี้ค่ะนี่คือหน้าบ้านเนาะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นด้านหลังอะค่ะจริงๆด้านหลังต้องทำกำแพงนิดนึงเพราะว่าที่ดินผืนนี้ค่ะมันถูกแบ่งออกมาจาก ที่ดินแปลงเดียวกับบ้านด้านหลังค่ะทีนี้ก็คือแบ่งขายส่วนท้ายเนาะซึ่งด้านหน้าก็มีถนนด้านหน้าอยู่แล้วส่วนแปลงนี้ก็คือถนนด้านที่เรายืนอยู่นี่เลยค่ะ ทำให้แบบว่า ตัวด้านหลังบ้านเนี่ยด้านหลังที่เชื่อมกับบ้านหลังข้างหลังเนาะยังไม่มีกำแพงจะมีแต่ด้านซ้ายกับ ด้านขวา แต่ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวมากกว่านี้กำแพงก็อาจจะทำสูงขึ้นมากกว่านี้ได้นะคะ นี่ให้ดูระดับของที่ดินนะคะนี่คือระดับด้านในนี่คือถนนด้านนอกจะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าฝนน้ำไม่ท่วมนะคะแต่ว่าอาจจะแฉะนิดหน่อยเพราะเป็นดินเนาะค่ะคือที่ผ่านมาน้ำตรงนี้ไม่เคยท่วมเพราะว่าพื้นที่ของอิงทะเลค่ะจะสูงกว่าตรงตลาดพลาอีกด้วยนะคะเพราะนั้นตรงนี้น้ำไม่ท่วมแต่ด้วยความที่ถนนเป็นดินค่ะอาจจะมีการแฉะอยู่บ้างนะคะเนี่ยค่ะแต่ว่านิดเดียวเนาะเพราะว่าไปอีกนิดเดียวก็เป็นถนนคอนกรีตค่ะเดี๋ยวเรื่องไงเดี๋ยวเราจะพาออกด้านหน้านะคะ ค่ะนี่คือลักษณะของ ที่ดินเนาะ160ตารางวาค่ะ160ตารางวา นี่เลยท่านด้านหน้าแปลงจะเป็นแบบนี้ นะคะหน้าแปลงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะโพสต์รายละเอียดขนาดแปลงให้ดูอีกทีนะคะแต่อันนี้คือ พื้นที่ภายในค่ะพื้นที่ภายในก็จะลักษณะนี้ จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้าด้านในจะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะคะคำว่าเยอะก็คือเป็นต้นกล้วยเนาะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงามีต้นคูนด้วยนะคะ นี่เลยแล้วก็ด้านในมีอีกก็คือเป็นต้นมะขาม นี่เลย บรรยากาศรอบๆนะคะ โอเคเนาะก็ ใครสนใจที่ดินขนาดกำลังดีสร้างบ้านเดี่ยวนะคะ160 ตารางวาเนาะก็ติดต่อเรามาได้นะคะ แปลงนี้อยู่ใน หมู่บ้านอิงทะเลนะคะ อยู่ในหมู่บ้านอิงทะเล ค่ะ ในหมู่บ้านอิงทะเลตอนนี้เราก็มีขายอยู่2แปลงมีแปลงนี้คือ160ค่ะ ขนาดกำลังดีนะคะ นี่คือถนนด้านหน้า นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาออกด้านหน้าหมู่บ้านนะคะ เราจะไปดูกันว่า ถนนที่ไปหน้าหมู่บ้านนะคะ มันไปชน กับเส้นหลักตรงไหนนะคะ เดี๋ยวขอเวลานิดนึงเนาะ โอเค นี่นะคะก็เนี่ยค่ะด้านหน้าเราก็เป็นถนน จริงๆเป็นถนนในโครงการนะคะ ก็จะมีลักษณะว่าของเดิมเขาก็ทำเป็นคอนกรีตมาแล้วบางส่วน แต่เหลืออีกบางส่วนก็จะรอทำเพิ่มนะคะ แปลงนี้เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังจะพาออกด้านหน้าโครงการนะคะ ด้านหน้าโครงการซึ่งไม่ไกลเลยค่ะ แปลงนี้อย่างที่เราบอกไว้คือแปลงนี้จะอยู่ใกล้หาดพลาแค่5 นาทีนะคะ แต่ด้วยว่าเข้ามาในหมู่บ้านค่ะนี่เลย แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะนิดเดียวก็เป็นถนนคอนกรีตแล้ว ด้านซ้ายก็เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ อันนี้คือถนนในหมู่บ้านค่ะ แต่ว่าขึ้นตรงต่อเทศบาลนะคะ ตอนนี้คือไม่มีนิติบุคคลค่ะ ก็จะเป็นเทศบาลดูแลให้ หมู่บ้านอิงทะเลส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะจะเป็น เจ้าของจะเป็นต่างชาติเนาะ เราเลยจะมีบางส่วนที่เราจะเห็นถ้าเข้ามาในนี้ค่ะจะเห็นกำแพงบางหลังจะสูงๆเพราะว่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัว ค่อนข้างเยอะค่ะนี่ค่ะนี่คือบ้านในหมู่บ้านเนาะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะพาออกหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ส่วนนี้เนี่ยคือบ้านแต่ละหลังจะเนื้อที่แบบ100-200ขึ้นไปค่ะ ไม่ได้มี50 ตารางวานะคะ เพราะนั้นเขาจะมีความ เป็นส่วนตัวเยอะแล้วก็ดูโล่งอะค่ะนี่คือ ก็ จากก่อนหน้านี้เรายืนอยู่ข้างนอกนะคะ ตอนนี้เราพามาดูข้างในแล้วนะคะว่าข้างในมีต้นอะไรบ้างนะคะแล้วก็พื้นภายในหรือว่าสภาพภายในของแปลง160เป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในแปลงเดี๋ยวเราจะพาชมทีละจุดนะคะ เบื้องต้นเนี่ยจากถนนด้านหน้า อีกรอบนึงนะคะ จากที่เราก่อนหน้านั้นเนาะเดี๋ยวเราจะพาเข้าทีละจุดนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ อันนี้คือถนนด้านหน้าเนาะเมื่อกี้เราขับรถมาทางนี้นะคะ นี่คือมาจากทางด้านหลังหมู่บ้านนะคะ ถนนก็กว้างประมาณ 6-8 นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ระดับดินก็สูงกว่าถนนด้านนอกนะคะ นี่คือด้านหน้าเนาะเราให้ดูทีนี้เราดูเข้าข้างในนะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้เข้าเนี่ยแหละค่ะพอเข้ามาปุ๊บนี่คือพื้นที่ภายในส่วนใหญ่ จะเป็นต้นไม้กินได้นะคะ เริ่มจากต้นกล้วยมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็มีต้นนี้อยู่ตรงกลางแปลง แล้วก็ด้านขวาของแปลงนะคะ ถ้าหันหน้าเข้ามาก็เนี่ยอะไรนี่เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ เป็นกำแพงแบบนี้ แต่ว่ากำแพงอาจจะสูงไม่มากนะคะ แต่ว่าก็ ยังระดับโอเคอยู่ค่ะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็ยังกินได้มีต้น นี่ค่ะชะอมมีย่านางนะคะอันนี้ก็ น่าจะต้นจันผานะคะ รอบๆ อันนี้คือด้าน หันหน้าเข้าหาแปลงอันนี้คือฝั่งขวาค่ะ ฝั่งขวามีกำแพงแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่เลยมีต้นไม่แน่ใจเป็นต้นอะไรนะคะ ไม่แน่ใจต้นลำไยหรือเปล่า นี่ก็จะมีแบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านขวานะคะ เข้ามา แปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม้เยอะดีมากเลยค่ะ แปลงนี้ร่มรื่นนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นต้นมะขามค่ะ ให้ความ ร่มเย็นได้ดีมากต้นมะขามต้นนี้นะคะ นี่ แล้วก็ แต่ด้านหลังอะค่ะ ด้านหลังของแปลงนี้ไม่ได้ชนกำแพงนะคะ อาจจะต้องทำกำแพงเพิ่มเข้ามานะคะ แปลงนี้เนาะเพราะว่า พื้นที่จะไม่ถึงตรงนั้นคือให้ดูนิดนึงค่ะว่าพื้นที่ของแปลงนี้ก็จะสิ้นสุดที่ระดับประมาณนี้ค่ะ ห่างจากกำแพงนั้นมาอีก2 เมตรนะคะ นี่คือตำแหน่งของหมุดเนาะก็จะยาวไปตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวใครซื้ออาจจะต้องมาทำกำแพงกั้นด้านหลังนะคะ นี่คือส่วนด้านหลังแล้วก็ส่วนด้านหลังเนี้ยอาจจะได้ร่มเงาของต้นคูนต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นกล้วยนะคะ รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยม เขาเรียกอะไรสี่เหลี่ยมมุมป้านเนาะเพราะ ขออนุญาตมาต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ พอดี เครื่องจะร้อนหน่อยแล้วสัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะ ภายในเนาะเดี๋ยวเราก็จะให้ดูภายในอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะลากันไปด้วยบรรยากาศภายในแปลง 160 ตารางวานะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ดูบริเวณ คือจริงๆอ่ะ ตรงนี้ค่ะจะต้นไม้เยอะมากนะคะ อาจจะมองภาพ ไม่ชัด เดี๋ยวเราจะมีโพสต์ภาพมุมสูงให้เห็นอีกทีนึงนะคะว่าบริเวณภายในอะค่ะ เนื้อที่มันกว้างลึกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือด้านในอีกทีนึงนะคะ ก็จะมีส่วนใหญ่ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่อะค่ะ จะอยู่ด้านข้างเนาะอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือด้านข้างห่างจากกำแพงพอสมควรนะคะ นี่เลย ถือว่าเป็นร่มเงาได้ดีมากๆเลยนะคะต้นอันนี้เนาะส่วนตรงกลางอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ที่ อย่างต้นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบเอาต้นออกยากเนาะเพราะว่ารากไม่ลึกมากอาจจะมีต้นนี้ค่ะที่ใหญ่นิดนึงนะคะ เนาะอันนี้คืออยู่กลางแปลงเลยนะคะ ถ้าเกิดใครจะทำบ้านก็เดี๋ยว ดูจากขนาดของแปลงที่เราจะโพสต์ให้แล้วค่ะแล้วค่อยวางแผนอีกทีก็ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างต้นนี้ค่ะ ที่อยู่ด้านข้างขวาเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่แต่ว่าอยู่ด้านติดกำแพงเลยนะคะ ถือว่าไม่ได้แบบบดบังพื้นที่ที่จะทำสิ่งปลูกสร้างมากเท่าไหร่นักนะคะ นี่เลยนี่คือภายในค่ะ เราเดินเข้ามาก็จะเห็นภายในแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวในโพสต์เราจะให้เห็นภาพมุมสูงอีกทีนึงนะคะแล้วมีขนาดให้ดูด้วยนะคะ อันนี้คือหน้าแปลงค่ะ หน้าแปลงหันหน้าออกไปทางทะเลเลยนะคะ ก็คือรับลมทะเลเต็มๆเลย ฝั่งนี้คือหันหน้าออกนี่คือทะเลเลยค่ะ ก็เป็นทะเลบ้านฉางเนาะ ไปหาดพลาหาดพยูนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ง่ายนะคะ นี่คือภายใน อาจจะรกหน่อยแต่รกด้วยต้นไม้นะคะ ไม่ได้มีสิ่งอื่นเลยนะคะ ก็กำจัดไม่ยากค่ะ ต้นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็แป๊บเดียวเองนะคะ นี่เลยพื้นที่ภายในเนาะแปลงนี้160 ตารางวานะคะ160 ตารางวาก็อยู่ในหมู่บ้านอิงทะเลค่ะ ถนนหน้าแปลงก็ย้ำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถนนหน้าแปลงคือแบบนี้ แต่ว่าก็เนี่ยค่ะ ที่คือถนนหน้าแปลงคืออันนี้คือหน้าแปลงเรา ใครเข้ามาเส้นตรงกลางหมู่บ้านนะคะ ก็จะเห็นแบบนี้นะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง <laughs> พอดีสัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยต้องขออนุญาตนะคะ มันอาจจะตัดไปนะคะนี่ก็พอเข้ามาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ซ้ายมือก็จะเจอต้นไม้ต้นนี้เลยค่ะ นี่ก็ นี่เลยนะคะ แล้วก็มองเข้ามาภายในก็จะเป็นต้นกล้วยซะส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็อันนี้ด้านขวามือจะเป็นอย่างนี้นะคะ
นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ